มิสนิการากัวคว้ามงมิสยูนิเวิร์ส 2023 แอนโทเนียเข้าลึกสุดในรอบ 35 ปี ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยสำหรับเวทีมิสยูนิเวิร์ส 2023 ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 72 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยมีสาวงามจาก 80 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมประชันโฉมความงามพร้อมคว้ามงกุฎค่ะ โดยรอบตัดสินจัดขึ้นตรงกับเช้าของวันที่ 19 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย แอนโทเนียโพซิล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 ทำได้ดีสวยสง่าในทุกรอบ สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ top 3 ซึ่งถือว่าลึกที่สุดในรอบ 35 ปีค่ะ ซึ่งเธอถูกขานชื่อเป็นคนแรกในรอบนี้ด้วยค่ะ ท่ามกลางแฟนๆชาวไทยที่ส่งแรงใจแรงเชียร์แบบไม่เผื่อใจ อวยยศสนั่นโซเชียลเพราะแอนโทเนียไม่ใช่แค่สวยเลยค่ะ แต่ตอบคำถามได้ดีมากจนขนลุกเลยค่ะ และวินาทีที่สำคัญที่คนทั้งโลกเฝ้ารอก็มาถึง กับการประกาศผลสาวงามผู้ครอบครองมงกุฎจักรวาลมิสยูนิเวิร์ส 2023 ได้แก่เซนิส ปาลาซิโอส มิสนิการากัว สาวสื่อสารมวลชนวัย 23 ปี เธอให้คำนิยามว่า เธอมักจะเป็นบุคคลหลังกล้องมากกว่าจะอยู่หน้ากล้อง แม้ว่าปัจจุบันเธอจะทำอาชีพนางแบบและพิธีกร เธอมักเป็นคนวิตกกังวล เธอจึงทำโครงการชื่อเข้าใจจิตใจตัวเอง เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิต เธอเคยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล และเคยดำรงตำแหน่งมิสเวิลด์นิการากัวอีกด้วยค่ะ ขณะที่แอนโทเนียโพซิล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2023 คว้ารองอันดับหนึ่งสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบลึกที่สุดในรอบ 35 ปี แม้ว่าจะชวดมงในครั้งนี้ แต่บอกเลยค่ะว่าชื่อของแอนโทเนียโพซิลคือ number one ในใจของคนไทยทั้งประเทศแน่นอนค่ะ